อีก5 นาทีแล้วก็คงหมดเวลา
วันนี้วันที่ 17 นะครับ 17 พฤษภานะครับ
รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไป
นี่ ลูกหมาของเราจะมี4ตัวนะครับผู้ 1เมีย
ที่จะคบซ้อนอ้อนวอนจะได้ไหม
3มีผู้ขนยาวนะครับผู้ขนยาวเมียขนยาวนะครับตัวนี้ตัวเมียนะครับตัวนี้ตัวผู้
ไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเรา ฉันจะเจียมตัวยอมเก็บน้ำตาเขา
คนละคอกกันนะครับคนละพ่อคนละแม่กัน
และจะไม่เข้าไปทำให้เธอต้องหนักใจ
ครับตัวนี้ขนสั้นนะครับขนสั้นมีแต่
ไม่ต้องมาทักมาทายได้งานฉันไม่ต้องบอกกันวันนี้เธออยู่ไหน
เพศเมียแล้วนะครับ สุขภาพดีนะครับ สุขภาพดีกินเก่งอายุ
จะไม่พลาดเลยว่าเธออยู่กับใคร
2 เดือนกว่าแล้ว นะครับ
จะพร้อมเข้าใจและก็พร้อมจะรับฟัง
น่ารักมากนะครับ
เธอจะคบซ้อน
นี่ขนฟูๆนะครับ อีจ๋าเพื่อนอ๋อ ไหน ครับ ถูกใจตัวไหนก็ติดต่อมาได้นะครับเรามีหน้าร้านนะครับ
คิดถึงเธออยู่ ชวนฝัน
หน้าร้าน
เห็นว่าอยู่ไกล
ข้างหน้านี้จะเป็น ร้านขายมอเตอร์ไซค์นะครับด้านหลังนี้จะเป็นฟาร์มหมานะครับ นี่ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่หลอกแน่นอนเรามีหน้าร้านนะครับ จะเข้ามาชมหรือจัดส่งได้หมดนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ไอ้ตุ๊กติ๊ไอ้ตุ๊กติ๊โอ้อย่างใหญ่นะครับ ดูเท้าดูเท้าของแท้ต้องแบบนี้นะครับ ดูเท้าดูเท้า จ้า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 